เนินเขาสูงที่โอบล้อมด้วยท้องทะเล และลอกคลื่นกระทบฝั่งเบาๆ ยามลมพัดเอื่อยในตอนเช้า และที่นี่คือ เขาสามมุข ดินแดนที่ธรรมชาติและชีวิตอยู่ร่วมกันมาอย่างยาวนาน ท่ามกลางเงาไม้เขียวขจี และก้อนหินสูงต่ำ คือบ้านของฝูงลิงนับพันตัวที่ใช้ชีวิตไปพร้อมกับผู้คน ลิงแสมฝูงใหญ่ที่อาศัยอยู่มานานหลายสิบปี กลายเป็นส่วนหนึ่งของดินแดนแห่งนี้ พวกมันอยู่เคียงข้างธรรมชาติและผู้คน มันคือลิงที่ปรับตัวได้ดีในสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงไป จนกลายเป็นส่วนหนึ่งของระบบนิเวศที่สำคัญ และยังช่วยกระจายเมล็ดพันธุ์รักษาสมดุลของป่า ฝูงลิงแสมบนเขาสามมุขกินอาหารที่หลากหลาย ทั้งผลไม้ เมล็ดพืช และแมลงเล็กๆ ลิงเหล่านี้คุ้นชินกับมนุษย์ พวกมันมักรวมตัวกันตามจุดที่นักท่องเที่ยวให้อาหาร และบางครั้งก็ก่อความวุ่นวายด้วยพฤติกรรมขี้ขโมย ฉกฉวยของกินจากมือผู้มาเยือน
ข้อเสียก็คือรบกวนชาวบ้านแค่นั้นเอง ก็มาธรรมดาของลิงฮะซุกซนมันจะรื้อของในบ้านอะไรเงี้ยแต่ว่าชาวบ้านเขาคิดกันว่าลิงอ่ะอยู่มาก่อนเขา เขามาอยู่ที่หลังเขาก็เลยต้องปรับตัวให้กับลิง
ความเดือดร้อนก็มีมีอยู่นะครับ เพราะว่า เขาต้องการอาหารอะไรเงี้ยครับเขาก็จะมาบุกที่บ้านครับ มันสามารถสร้างความเดือดร้อนให้กับเราได้ครับ
แม้ภาพลิงแสมบนเขาสามมุขที่วิ่งเล่นและรอรับอาหารจากมนุษย์จะดูสดใส แต่เบื้องหลังคือชีวิตที่เต็มไปด้วยการต่อสู้เพื่อความอยู่รอด ไม่ได้มีเพียงแค่มนุษย์ที่ได้รับความเดือดร้อนจากลิงเพียงฝ่ายเดียว ลิงเองก็ได้รับความเดือดร้อนจากมนุษย์เช่นเดียวกัน ขยะจากมนุษย์กลายเป็นแหล่งอาหารใหม่ ลิงบางตัวหยิบเศษขนม กินพลาสติก หรือของเน่าเสียโดยไม่รู้ตัว ส่งผลให้เกิดอาการเจ็บป่วยและเสียชีวิต การใช้ยานพาหนะของมนุษย์ เป็นอีกหนึ่งปัญหาที่ลิงต้องเผชิญหน้าทุกปี ลิงหลายตัวถูกรถชนจนบาดเจ็บ และบางตัวล้มตายระหว่างข้ามถนนเพื่ออาหาร พื้นที่เชิงเขาสามมุขในอดีต เคยเต็มไปด้วยต้นไม้และธรรมชาติที่สวยงาม แต่เมื่อผู้คนเข้ามาสร้างบ้านเรือนหรือสิ่งปลูกสร้างต่างๆ ทำให้พื้นที่ธรรมชาติของลิงถูกจำกัดลง ลิงแสมที่เคยใช้ชีวิตอย่างอิสระในป่า ต้องลดขอบเขตตัวเองลง และพึ่งพาอาหารจากมนุษย์มากยิ่งขึ้น
เอ่อให้กับ ก็มีธุรกิจคือขายอาหารลิง ก็รายได้ก็ดี ดึงดูดนักท่องเที่ยวให้มาเที่ยวเลี้ยง
สามารถสร้างรายได้แล้วก็ให้กับชุมชนสีสันความสนุกสนานอะไรเงี้ยหลายอย่างครับ
ก็สร้างประโยชน์ในทางท่องเที่ยวไงคนก็จะมาเลี้ยงลิงมาทำบุญ มาไหว้เจ้าแม่แล้วก็ มาเลี้ยงบริวารเจ้าแม่คือลิงเขาสามมุข
ส่วนมากคนจะปรับตัวเข้ากับลิงมากกว่า
อ๋อ
จะปล่อยให้เป็นธรรมชาติของลิง
เพราะว่าเขาอยู่มาก่อน
เขาอยู่มาก่อน ชาวบ้านก็จะคิดอย่างนี้กันหมดนะฮะว่าลิงอยู่มาก่อนเขา
เราเป็นผู้
อ่าจะให้มาจับลิงไปไล่ลิงไปเขาไม่เขาไม่ให้ทำ
ไม่ได้
ไม่ทำเราก็อยู่ลิงแบบธรรมชาตินะ ลิงเขาก็จะซุกซนนิดหน่อยแต่ว่าถ้าเขาลงมามากก็เราก็ให้อาหารเขา พอกินอิ่มเขาก็ไป
ก็ไม่ต้องทำอะไรอะค่ะเขาก็อยู่ของเขาเราก็อยู่ของเราเราเห็นเขาถ้าเราไม่มองเขาเราก็ไม่เห็นเขา ว่าเขามองเรา บางคนกลัวนะไปมองไว้ไว้มันไม่ได้ เราก็อย่ามองเขาก็เท่านั้นน่ะ
ผมว่าทุกวันนี้ก็อยู่ด้วยกันได้ครับมีความสุขดีครับก็ต่างคนต่างอยู่ครับเก็บ ของใช้ที่จำเป็นเข้าบ้านครับเวลาไม่อยู่บ้านอะไรเงี้ยครับ แค่นี้ลิงก็ไม่มายุ่งกับเราแล้วครับ
ทุกวันนี้ ลิงบนเขาสามมุขต้องปรับตัวจากลิงป่ากลายเป็นลิงเมือง แย่งชิงอาหารบนถนน วิ่งไปตามสายไฟ หรือกระโดดขึ้นหลังคา บางครั้งพวกมันถูกมองว่าเป็นปัญหา แต่แท้จริงแล้ว พวกมันแค่พยายามอยู่รอดในพื้นที่ที่มนุษย์เข้าไปเปลี่ยนแปลงก่อน เราอาจจะคิดว่าลิงต้องการเรียนรู้ที่จะอยู่กับมนุษย์ แต่ความเป็นจริง มนุษย์เองต่างหากที่ต้องเรียนรู้เช่นกัน หากเราปรับตัวและเปิดพื้นที่ให้พวกมัน ปัญหาที่เคยดูใหญ่โตอาจกลายเป็นเรื่องเล็กน้อย
สำหรับนักท่องเที่ยวที่อยากเข้ามาท่องเที่ยวที่เขาสามมุขสามารถปฏิบัติตามคำแนะนำได้ดังนี้ หนึ่ง การลดขยะ เขาสามมุขเป็นสถานที่ที่เป็นบ้านของลิงแสมหลายร้อยตัว พวกมันคุ้นชินกับนักท่องเที่ยวและขยะที่ถูกทิ้งไว้ แต่ปัญหาคือขยะเหล่านี้ไม่ใช่อาหารของพวกมัน และอาจเป็นอันตรายถึงชีวิต ไม่ว่าจะเป็นขยะพลาสติก กระดาษ และอาหารเน่าเสีย เพียงแค่นักท่องเที่ยวทิ้งขยะให้เป็นที่ และทิ้งขยะให้ลงถัง หรือทางที่ดีควรนำขยะนำออกไปทิ้งนอกบริเวณเขาสามมุขเพื่อป้องกันการคุ้ยขยะจากลิง สิ่งต่อมาที่ผมอยากจะแนะนำนั่นคือการใช้ยานพาหนะในบริเวณเขาสามมุข ในพื้นที่เขาสามมุข นักท่องเที่ยวควรขับขี่ยานพาหนะไม่เกิน สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง จะช่วยลดโอกาสการเกิดอุบัติเหตุกับลิงที่อยู่ในบริเวณถนนได้ ลิงเป็นสัตว์ที่เคลื่อนไหวรวดเร็ว อาจข้ามถนนโดยไม่ทันระวัง ข้อที่ สาม เป็นอีกหนึ่งปัญหาที่นักท่องเที่ยวต้องพบเจอบ่อยครั้ง นั่นคือการถูกลักขโมยของจากลิง นักท่องเที่ยวควรเก็บสิ่งของมีค่าไว้กับตัวนักท่องเที่ยวเอง เช่น โทรศัพท์มือถือ กระเป๋าสตางค์และกุญแจรถ เพื่อลดความเสี่ยงจากการสูญเสียทรัพย์สิน เนื่องจากลิงอาจเข้าใจว่าสิ่งของเหล่านั้นเป็นอาหาร
มนุษย์และสัตว์ป่าสามารถอยู่ร่วมกันได้ หากเรารู้จักวิธีการปรับตัวและเคารพซึ่งกันและกัน เขาสามมุขจะยังคงเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สวยงาม และเป็นบ้านของลิงแสมอย่างสมดุลไปอีกนาน เพราะธรรมชาติไม่ได้มีไว้เพื่อครอบครอง แต่มีไว้เพื่ออยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข